สวัสดีค่ะ มุกเพชรยนต์นะคะ วันนี้นะคะมุกอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะสำนักงานใหญ่สาขา1นะคะ ถนนเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะคะ ใครนะคะที่สนใจรถยนต์มือสองคุณภาพเกรด A นะคะ สามารถเข้ามาดูที่บริษัทของเราได้นะคะ มุกจะมานำเสนอนะคะ นี่วันนี้จะเป็น ตัว Toyota vios 1.5E นะคะ เป็นปี 2015 นะคะ ที่เพชรยนต์นะคะ ขายเพียง 350,000 บาทเท่านั้นนะคะ รถคันนี้นะคะเป็น vios สีดำนะคะ เข้ามาใหม่นะคะ สีนี้นะคะที่เพชรยนต์ของเรานะคะ นานๆจะเข้ามาทีนะคะหากใครนะคะที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมุกมาได้เลยนะคะ มาดูในส่วนด้านหน้านะคะ นี่ไฟคู่หน้านะคะ จะเป็นแบบ multi reflector นะคะ ตัวกระจังหน้าจะทำจากโครเมียมเส้นเดียวนะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะคะ ไฟตัดหมอกนะคะ ยังไม่ได้มีเข้ามานะคะ ในรุ่นของปี 2015 รุ่นนี้นะคะ และในส่วนของล้อนะคะ นี่ ล้อนะคะเป็นล้อแม็กขนาด 15 นิ้วนะคะ และยางนะคะก็เป็นยางปี 2019 นะคะ เป็นสภาพเดิมๆเกรด A จากโรงงานเลยนะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ อยู่ที่กระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ นี่ใครนะคะที่สนใจนะคะ รถ Toyota vios ตัว 1.5E สีดำนะคะ นานๆจะเข้ามาทีนะคะ สามารถติดต่อมุกมาได้เลยนะคะ ในส่วนด้านหลังนะคะ นี่ ไฟท้ายนะคะ จะเป็นเอกลักษณ์ของ vios นะคะ โฉบเฉี่ยวมากๆเลยนะคะ เป็นแบบ LED ตัวคิ้วนะคะ ก็เป็นสีดำเชื่อมนะคะ เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ และก็มีไฟทับทิมนะคะ เข้ามาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของห้องเก็บสัมภาระกันนะคะ ห้องเก็บสัมภาระนะคะ นี่ มีขนาดกว้างขวางเลยทีเดียวนะคะ สามารถบรรจุสิ่งของต่างๆได้มากมายเลยนะคะ มาดูด้านล่างกันค่ะ นี่จะได้ล้อ อะไหล่มาให้พร้อมนะคะ ลูกค้าที่สนใจนะคะ ในวันรับรถนะคะ เรานะคะจะมีอะไหล่เครื่องมือปรับเปลี่ยนอะไหล่แล้วก็แม่แรงมาให้พร้อมนะคะ เป็นสภาพเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ น็อตนะคะไม่มีการขยับหรือว่าไขนะคะ ตัวซีลจิกไปนะคะ ก็เห็นเป็นรอยเล็บอยู่นะคะ เป็นสภาพเดิมๆจากโรงงานนะคะ ของแท้เลยนะคะ แสดงให้เห็นว่าไม่มีการชนหนักในด้านท้ายมาเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูในส่วนด้านในตัวรถกันนะคะ ด้านในตัวรถนะคะ จะเป็นระบบ เซ็นทรัลล็อกนะคะ นี่ที่แผงประตู จะเป็นปุ่มปรับ กระจกไฟฟ้าทั้ง4ด้านนะคะ นี่ แล้วก็จะมีปุ่มปรับกระจกซ้ายขวานะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัย3ก้านนะคะ มาดูในส่วนคอนโซลนะคะ รุ่นนี้นะคะจะได้แอร์แบ็กมา2ลูกนะคะ ในส่วนของคอนโซลนะคะ จะได้วิทยุ FMCD มาให้พร้อมนะคะ แอร์นะคะ เป็นแอร์อนาล็อกนะคะ และเกียร์นะคะ นี่เป็นเกียร์ออโต้นะคะ ภายในนะคะ เป็นสีดำสีเดียวหมดทั้งคันเลยนะคะ และเบาะนะคะ ก็จะได้เป็นเบาะผ้านะคะ ช่วยในเรื่องของระบายความร้อนได้ดีเลยนะคะ นี่มีช่องเก็บของกระจกกระจิกต่างๆมากมายเลยนะคะ มีขนาดกว้างขวางนะคะ นั่งได้สบายเลยนะคะ ตัวเบาะนะคะจะเดิน ได้ด้วยได้สีฟ้านะคะ สวยทีเดียวเลยนะคะคันนี้ มาดูในส่วนของ ห้องผู้โดยสารกันนะคะ นี่ห้องผู้โดยสารนะคะ มีขนาดกว้างขวางเลยนะคะ นี่มีที่เก็บขวดน้ำอยู่ด้านหลังให้ด้วยนะคะ นั่งหรือว่าเดินทางไกลๆนะคะ สบายทีเดียวเลยค่ะ เป็นเบาะผ้านุ่มๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นเครื่อง 1.5 นะคะ เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะ นี่นะคะ เป็นเครื่องยนต์สภาพเดิมๆ ไม่มีการดัดเปลี่ยนหรือว่า ตัดต่อเครื่องยนต์แต่อย่างใดนะคะ เครื่องยนต์นะคะ ไม่มีน้ำมันไหลเยิ้มมาเลยนะคะ นี่ตัวมาร์คสีนะคะ ยังคงมีให้เห็นนะคะ ยังคงเป็นสภาพเดิมๆจากโรงงานนะคะ สัญลักษณ์ต่างๆ มอก.ก็ยังคงมีให้เห็นอยู่นะคะ ตัวคานก็ยังเป็นคานเดิมๆนะคะ ที่เพชรยนต์ของเรารับประกันได้นะคะว่ารถไม่มีการจมน้ำไม่มีการชนหนักหรือว่าดัดแปลงตัดต่อเครื่องยนต์นะคะ รถของเรานะคะสามารถเช็คประวัติได้เลยนะคะ น็อตนะคะไม่มีการขยับหรือว่าไขนะคะ นี่ฝากระโปรงนะคะ ยังเป็นสัญลักษณ์ของโตโยต้านะคะ แสดงให้เห็นนะคะว่าไม่มีการชนหนักในด้านหน้าของรถคันนี้เข้ามาเลยนะคะ สัญลักษณ์ต่างๆยังคงมีให้เห็นบ่งบอกถึงว่าเป็นสภาพเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ ใครนะคะที่สนใจนะคะ Toyota vios ตัว 1.5E รุ่นนี้นะคะ ปี 2015 นะคะ ที่เพชรยนต์นะคะ ขายอยู่ที่ 350,000 บาทนะคะ สามารถติดต่อมุกมาได้ที่ 080-4675965 นะคะ มุกนะคะก็ฝากกดติดตาม กดแชร์และกดไลค์ให้มุกด้วยสำหรับวันนี้มุกขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ